สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนอาร์ต พศุตม์กลับตัวจนได้ดีเป็นอีกหนึ่งพระเอกที่มากความสามารถสุดๆสำหรับหนุ่มอาร์ต พศุตม์บานแย้มเจ้าตัวนั้นเริ่มเข้าสู่วงการจากการประกวด Male Star Challenge สองพันเจ็ด ซึ่งเป็นโครงการคัดเลือกนักแสดงหน้าใหม่ของทางช่องสามจนได้เซ็นสัญญากับช่องสามกับละครเรื่องแรกแม่ครัวคนใหม่และพฤกษาสวัสดิ์จากนั้นได้รับบทเป็นพระเอกครั้งแรกในละครเรื่องแม่หัวลำโพงแสดงนำร่วมกับพัชรินทร์ศรีวสุภิรมย์และละครภาคต่อเทพธิดาปลาร้าคู่กับณปภาตันตระกูลพศุตม์แสดงละครบู๊หลายเรื่องอย่างละครบู๊ไซไฟกุหลาบไฟรับบทเป็นธีรธรมีเนื้อเรื่องเกี่ยวกับการสืบสวนเป็นละครหลังข่าวภาคค่ำเรื่องแรกที่รับบทพระเอกเต็มตัวได้แสดงคู่กับซาร่าเล็กซ์เรื่องแนวสุดท้ายที่มีการต่อสู้แบบไอกิโดเรื่องเขี้ยวราชสีห์รับบทเป็นแดนไทยที่สามารถแปลงร่างเป็นราชสีห์ได้พศุตม์ยังได้แสดงภาพยนตร์เรื่องแรกสายลับเกมโปมอนศูนย์ศูนย์แปดภาพยนตร์บู๊แนวตลกปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เปลี่ยนบทบาทมารับบทแนวเพลย์บอยรับบทพระเอกในเรื่องสะพายกาฝากแสดงคู่กับนนทวันชรรวนทรโดยในตอนจบของเรื่องสร้างเรตติ้งได้สูงถึง ห้าจุดแปดห้า เลยทีเดียวครับล่าสุดอาร์ต พศุตม์โพสต์แชร์เรื่องราวของตนเองในช่วงสถานการณ์ปัจจุบันว่าจะสองปีแล้วถึงงานผมได้ทำบ้างไม่ได้ทำบ้างแต่เวลาที่ว่างผมก็เอาเวลานั้นไปช่วยสังคมอยู่เสมอและที่อยู่ได้ก็เพราะไม่ได้ยึดติดกับหัวโขนของความเป็นนักแสดงหรือดาราผมอยู่ง่ายกินง่ายมากและทำงานแบบไม่อายและไม่กลัวลำบากทำทุกอย่างที่ทำได้ในแบบที่ตัวเองไหวภาระนี่ก็เหลือนิดๆหน่อยๆเหลือบ้านแค่นั้นนิดเดียวจริงๆนอกนั้นที่เห็นในภาพเป็นไทยหมดแล้วเงินเก็บก็พอมีเพราะตอนที่ผมหาเงินได้ผมก็จะฝากแม่ไว้ทั้งหมดรู้นิสัยตัวเองว่าชอบซื้อของเล่นพอจะใช้อะไรก็จะเหมือนตอนเราเป็นเด็กเวลาไปขอตังค์แม่ซื้อของเล่นก็จะเกรงๆหน่อยและผมที่เป็นลูกที่ดูแลพ่อแม่ดีมากๆด้วยโดยคำดูถูกอาจจะทำให้คุณต้องเจ็บปวดแต่ในขณะเดียวกันกลับเป็นแรงผลักดันที่ดีที่สุดที่คอยตอกย้ำให้เราไม่ยอมแพ้ขอบคุณตัวเองที่เข้มแข็งมาได้จนถึงทุกวันนี้ขอบคุณพ่อแม่ที่สร้างความเข้มแข็งมาให้ขอบคุณตัวเองที่หนักเบาเอาสู้มาโดยตลอดตอนเด็กๆเราแสบขนาดไหนยังไงที่ผ่านมาเด็กผู้ชายคนหนึ่งทำอะไรทำหมดผมเป็นคนรักเพื่อนมากใช้ชีวิตเสี่ยงมากทุกอย่างเลยค่อนข้างเป็นเด็กที่บ้านไม่มีตังค์ทำยังไงให้อยู่ได้เกเรมาเรื่อยโดนไล่ออกตั้งแต่มสองไปต่อมสามปวชที่เปลี่ยนจริงๆตอนโดนไล่ออกตอนปวสไม่กลับบ้านเป็นเดือนผมหนีเที่ยวตั้งแต่อายุสิบสี่พ่อไม่ตามแล้ววันนั้นคิดยังไงไม่รู้กลับไปนอนบ้านบอกพ่อขอตังค์จะไปเรียนหน่อยพ่อถามจะไปไหนบอกไปเรียนพ่อบอกโดนไล่ออกแล้วจากนั้นผมก็ทำงานหาเงินมาช่วยที่บ้านปลูกบ้านหลังแรกให้พ่อตอนอายุยี่สิบตอนนั้นขายแผ่นซีดีเป็นดีเจตามบาร์เรารู้จักคนเยอะก็ได้ทำงานตามผับคนที่เขาชอบเราก็ทิปให้เราหนักๆหน่อยตอนนั้นทำงานได้เดือนละ ห้าถึงหกหมื่นนะนอกจากนี้อาร์ตได้เผยความรู้สึกหลังสร้างบ้านให้พ่อแม่ได้สำเร็จผมบอกไม่ถูกถ้าผมยังไม่เลิกเกเรวันนี้จะเป็นผมยังไง เคยไม่มีห้องแม้กระทั่งห้องนอนที่นอนดีๆแบบคนอื่นเขาแต่ตอนนี้ผมมีบ้านเป็นของตัวเองเคยกระทั่งไม่มีรถมอเตอร์ไซค์ไปโรงเรียนนั่งมองคนที่มีรถคิดว่าวันไหนจะมีขี่แบบเขาได้บ้างแต่วันนี้ผมมีซุปเปอร์ไบค์ขี่พ่อกับแม่ผมก็ซื้อให้ด้วยท่านผู้ชมครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามทูเดย์ขอบคุณครับ